อรุณสวัสดิ์ตอน5 โมงเย็นกับทุกคน ด้วยความที่ไอวี่จองตั๋วหนังไว้แล้ว <laughs> 4 โมงโทรมาปลุกทุกคนว่า ฉันจองไว้แล้วว่าสันหลังจากที่เมื่อคืนพยายามจองตั๋วหนังจองจังไดก็จองบ่ได้เพราะว่า มันจองบ่ได้ <laughs> วันนี้เราจะไปดูหนังสัปเหร่อกันนะคะ ไปทั้งหมดหกคน
<laughs>
ไอวี่ไอเจมบอลไอย่าหยี อีน้องทอด แน่นเหลิม
เณรน้อยนัดหลวงพ่อไปเบิ่งสัปเหร่อติ เณรน้อยไปถ่ายอยู่โรงหนังอยู่ในห้าง แต่ว่าหลวงพ่อไปถ่ายอยู่หลังเมรุติ <laughs> ไปเบิ่งกันสัปเหร่อ
วันนี้ เราจะพาสังกะลีไปดูสัปเหร่อนะคะบัดนี้อั่นเพิ่นนั่นไปก้อนหมู่เนาะไปถามหมู่บัดนี้เขียวหมู่ได้อบัดนี้
ย้านหมู่ ย้านหมู่บ่ไหว
แบบว่า <laughs> จองตั๋วหนังแล้ว แต่ว่าหมู่ยังบ่มาจักคนจังซี่แหมบัดนี้เจ้าของก็อยากเบิ่งกันคันหมู่บ่มาจังซี่ก็บ่มีหมู่เบิ่งจังซี่ก็ย้านนะเออก็บ่กล้าเข้าไปบัดนี้คันบ่เบิ่งก็สิเสียเงินถิ่มจังซี่นะ
ก็บ่กล้าบ่กล้าเข้า
<laughs> มื้อนี้ก็ฟังกีตาร์อุตส่าห์ว่ามื้อนี้เออเมื่อคืนว่าสิจองบัดนี้มันบ่มีไผตอบเนาะเพิ่นพากันหลับเด้ก็เลยตัดใจได้ว่าเออคือสิบ่ได้เบิ่งก็เลยนอนแบบยาวๆเลยนอนแบบบ่ตั้งนาฬิกาปลุกเพราะว่าคือแบบจะได้แบบไม่เร่งรีบสักวันจังซี่แหมสินอนแบบอิ่มๆสิแหมบัดนี้เพิ่นแบบไปจองกันมาตอนเฮาหลับเนาะบ่รู้เรื่องแล้วบัดนี้โทรมาเร่งเฮาบัดนี้ <laughs> ก็เลยว่าขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ที่เลี้ยงเดี๋ยวสิฟ้าวไปยันเล่าอันนั่งไห้งากๆ <laughs> บ่มีหมู่เบิ่ง <laughs> เฮ็ดบาปอยู่เด้เห็นว่าก็ได้ จริงๆ อยากดูมาก อยากดูตั้งแต่วันที่มันเข้าโรงวันที่ 5แล้ว แต่ว่า มันบ่ว่างเนาะเอาไปงานอยู่ตลอดแล้วก็นี่แหละ มันหาอันมื้องานแบบใกล้ๆเราตื่นเร็วไปเบิ่งบ่ได้ก็เลยเมื่อนี้ว่างว่างวันที่ 10แล้วก็ 11เราเดินทางลงกรุงเทพไปเจอกันที่ตลาดกิมซ่ารังสิตเป็นคิวงานแรกสำหรับ on tour รอบแรกนะคะ ก็เลยว่าเมื่อนี้เหมาะสุดแล้ว นอนตื่นขึ้นยามใดก็ไปเบิ่งสัปเหร่อว่าซั่นเด้แล้วก็นี่อุปกรณ์ดูหนังเราเสื้อกันหนาว <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงหนังนะคะ เดี๋ยวไปหาอีกสี่สหายที่ไปรออยู่โรงหนังสองไอ้ายนี่กำลังเลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังว่าดูแล้วเป็นยังไง ไป